มันสิมี ลามาให้แม่กิน มาค่ะ มาถือมาระวังตกเลยลูก ถือนี่ค่ะ ยามันหนักหนูมาบอก <laughs> จ้า ไปแม่ฟังกันนะ บอกไหม
อาไปเจอไปเจออาไปเจอไปเจออ่ะฮะอ่ะฮะเสีย
ป้าพี่น้องมื้อนี้มาให้มาหน้าบ่ต้องมาไกลหรอกทักทายสวัสดีสำบายดีพี่น้อง ประมาณสวัสดีค่ะลูก มื้อนี้สวัสดีค่ะ ดีค่ะหนูชื่อหยัง
น้องปาวาน
น้องเราว่า
น้องปาวาน
ลูกสาวหล่า มากับลูกๆพี่น้องสิมา เอาปลา อยู่สาอยู่พูนพี่น้องมาเบิ่งพี่น้องปีนี้แห้งแล้งแห้งแห้งพี่น้อง บรรยากาศตีแตกต่างกันคัก เบิ่ง น้ำในสางพี่น้องเบิ่ง น้ำในสาง เฮ้ย เสียนเสียนตามมือ โอ้มันก็ยังหลายอยู่เด้ล่ะ อืมบกแห้งปีนี้น้ำน้ำบ่อันนี้ มื้อนี้สิไปเอาปลาอยู่สาพี่น้องปะ ไปกับลูกสาวหลากับลูกสาวใหญ่ มื้อนี้ให้ลูกสาวใหญ่อันเพิ่นถือกล่องให้ปะปะหนูย่าง
ไก่ก็ได้
เออ มา ไกลกระดอ <laughs> ย่างมา พูนสิไปเอาอยู่พุ่นอาลาถือวิง โอเคปะ พูนพี่น้องสิพาพี่น้องไปเอาหมองลงป่าอยู่พุ่นล่ะปีนี้ ปีนี้รู้สึกแบบว่า รู้สึกว่าป่าอยู่สามัน มันเริ่ม เริ่มอันนี้แล้วเพราะว่ามันเป็น สาแบบว่าปลามันสิขอนนะพี่น้องปลามันขอนไวเนาะปีนี้รู้สึกว่าปลา น้ำในสาเออน้ำในสาล่ะมันแห้ง มันแห้งกว่าเก่าอ่ะพี่น้องน้ำในสา พ่อปู่เพิ่นก็เลย ว่าให้มาสอนเอาปลาไปกินนะเสียดายเพราะว่าน้ำมันแห้ง แต่ว่าก็บ่ทันได้ออกมาเบิ่งหรอกเนาะก็เลย นี่ก็สิ กำลังสิออกมาเบิ่งนี่ล่ะมาฮอด กับออกมาทุ่งนาเลยพี่น้อง พาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศ
แม่ แม่คะเดี๋ยวไปทางนู้นบ่ค่ะ
ค่ะ เออย่างลงหนีบทางตรงนี้เด้อ เพราะว่าปีนี้รู้สึกว่าสิแห้งแล้งคักเนาะไปย่าง
เดี๋ยวไปทางนี้เหรอ
มาไปมาแม่ถือไปเอาถือนี่หนู ถือตะกร้านี่แม่เนี่ย เป้ ถือตะกร้า ไป ย่างบัดนี้ไป
โอ้อันนี้นะเดี๋ยวไปทาง
ไปกับลูกสาวบัดนี้เนาะ
ทางนี้นะ
ทางพี่ค่ะ ทางพี่ <laughs> รู้สึกว่าอัน เอาวิ่งมาสอนพี่น้อง ให้เบิ่งพี่น้องเบิ่งบรรยากาศ ตอนนี้ประมาณเกือบสิห้าโมงแต่ว่าแดดแห้งแห้งพี่น้อง ตอนนี้ก็เหลือแต่เฟืองแห้งๆเนาะต่อเฟืองแห้งๆพี่น้อง
แม่มา
ไปย่างค่ะย่าง มากับลูกสาวนี่
หนูกลัวต
ยังเออถือวิงไปสอนไปเบิ่งปลาในสระมันสิพอมีให้สอนบ่เพราะพ่อปู่เพิ่นก็ไปยากมายากเนาะยังหลายอยู่เลยล่ะ
อุ้ยแต่รู้สึกว่ามันสิถ้ายังเหยียบลงไปน่าจะก้นบ่อะ
บ่
เพราะว่าตะเกียบมันซ้ำนั่นใช่ไหมล่ะเห็นหอยปะ
บ่
ใช่
มันก็แห้งก็นี่เลิกบ่
ไม่รู้
คิดว่าน่าจะ <laughs> เพียงเข่าอยู่มั้งเนี่ยอิหยังสิมาเทียบอิหยังเบิ่ง
สูงจ้า
เพิ่นมาเทียบ
สูงจ้า
<laughs> มายืนมายืนเทียบกันเลย
เอ้ยจะใส่เกิบอันเนี้ยไม่อยากจะ
สูงส่ำกันเลย
จะใส่เกิบอะจะบ่ได้นี่
อื้อหือ
แม่คะบังหนูกันค่ะ
ไหนหนูก็อยากเทียบโอ้เพราะว่าเธออยากเทียบเอาอ่ะเทียบเพียงไหนล่ะเพียงเอิกแม่ล่ะปุ่น
ครับ
ก็มันก็แห้งอยู่เด้ล่ะพี่น้องแต่ว่ามันก็ยังอันนี้เนาะ
ไปหาใหม่มาวัดกัน
แม่หนูบ่กล้าเขาไปใกล้อ่ะ
เออเอาใหม่มามานี่เบิ่งกันลูก
หนูย่านหนูตก
อืมหนูหนูอยู่เทิงๆเนี่ยล่ะดีปลาบ้วนเบิ่งช่วงอันมาช่วง
แม่คะทำไมมันเหมือนพระดาโลใบๆขึ้นมาเลยค่ะ
เบิ่งหันก็มาลงอะเนาะ อืม
ปลามันบ้วนน้ำดิค่ะ
แม่นค่ะ
ทำไมมันเป็นวงกลมอ่ะ
มันแห้งมันก็ยัง ยังยังถือว่ายังบ่ทันได้แห้งหลายเนาะพี่น้องแต่ว่าน้ำมันก็บกแห้งอีหลี
เฮ้ยมันเหมือนเลขแปดสาม
มาเดี๋ยววัดให้
ไส
หัน
มาตอนนั้นน่ะมันแห้งอีหลีเดะมาตอนนี้มันก็ยัง
โอ้
เบิ่งวัด
เอ้ยขอถอดเกิบก่อนไปน้ำพี่มันไม่ไหน
เอา วัดลองวัดเบิ่งเดิมบ่
อันนี้
เอาไปตรงตรงกลางจักหน่อยส่งขาสั้นก็บ่ใส่มา
ป๊าดมันเป็นตมอ่ะเออเออ
มดกัด <laughs>
ยังไม่ได้ไปใส่อยู่เดี๋ยวเพิ่งตัด
โอ้ก็เลิกอยู่เดะล่ะแต่ว่าสอนก็โอเคอยู่ดอกเดี๋ยวสอน
เพียงใสเพียงใส
เดี๋ยวสอนไปเบิ่งว่าสิได้บ่
เพียงใสว่าไง
สอนไปกิน
เออ
ไป
ทำนี่น่ะไหนค่ะ
ไหนค่ะคิดว่าไปไปมองกลางไง
เดี๋ยวมาสอน อืมมาเบิ่งปลาสิได้บ่พี่น้องไปไม่อัน
บ้วนมันบ้วน
อีแม่เลาว่ามันอันนี้มันเริ่มแห้งแล้วอยากให้มาสอนเอาไป
บ้วนดีกว่านี่บ้วนกวางบ้วน
เฮ็ดกินนะ คือปีที่แล้วนั่นแห้งแห้งจนอะไรมาจกเอาเอาหูหยังหูหนูตัวนี้
บ้วนแล้วบ้วนแล้วบ้วนแล้ว
ใช่ นี่อีกรูนึง
อ่ารูหนูรูหนูรูหนู
เขาจะเอามาห่างบ่เป็นปูเขา
เอาเธอสามารถให้หนูเบิ่งได้
มา
ดอกปูเขาบ่งาม
แล้วค่ะ
ไปโอเคเดี๋ยวมาสอนสิได้บ่พี่น้อง
เอาเธอสามารถให้หนูเบิ่งได้แล้ว
บรรยากาศแห้งแล้งนะยโสธร เปลี่ยนทรงขาสั้นละพี่น้องปะ มาเบิ่งว่าสิได้บ่เพราะว่าปลากับ เบิ่งช่วงปีใหม่ก็มาลงล่ะ ว้าย โอ้ยถือปลาดุกซะเนาะ เป็นตา โอ้เลิกอยู่เด้เนี่ย เลิกอยู่เลิกอยู่ มันสิมีบ่ มีแต่ปลาน้อย ปลาน้อยหลาย <laughs> บ่มีปลา <laughs> บ่ไล่ บ่ไล่หรอก ไม่ว่าสิสอนอยู่เหอะ มันก็หลายอยู่เด้น้ำมันบ่ทันได้ว่ามันอันนี้ แม่ว่ามันแห้งเนาะก็เลยว่ามาสอนให้เพิ่น สิบ่ไล่ปลาหรอพี่น้องเอ้ย <laughs> บ่มีปลาบ่มีปลา
แม่คะหนูเห็นตรงนั้นน่ะ
เห็นหยัง
เห็นอะไรเห็นรถเหนือว่ะ
ไม่ไม่ โอ้บ่มีหรอกพี่น้องเอ้ยเบิ่ง <laughs> เดี๋ยวบุฟเฟ่ก็บ่ต้อง ได้ปลาคอจักโตไข่เนี่ยเนาะ บ่มี อ้าวเสียเที่ยววะไถฮะ
แม่คะเดี๋ยวไม่ใหม่
<laughs> หาเก็บใบไม้บ่ลูก <laughs> อีหลายืนให้กำลังใจ ลูกสาวยืนให้กำลังใจอยู่พี่น้องเอ้ย ว่าสิมีป่ามันก็สิ ได้อยู่บ่ คันมันมันแห้งมันก็สิได้อยู่เดะล่ะเนาะ มันก็คือ บ่มี ว้าว ว้าวบ่ไหลเลย <laughs>
แม่หนูว่าหนูว่าต้องมีคนมาเอาเบิดแล้วค่ะ
แม่นจ้ะบ่
แม่น
โอ้หนูคนมาเอาเบิดแล้ว
ก็ตอนกลางคืนหรือตอน
แต่ว่าหมองนี้เลิกๆเลยนี่จงจอย ต้องให้ลูกสาวอันบ่แม่นนั่นลูกเอานั่นไหม อันยาวๆน่ะลูก
อันนี้เหรอ
ค่ะนั่นแหละเออเอามาไว้นี่ไม่เอา โอเค
บ่ได้
เก่งมาก ขอบคุณค่ะโอเคไว้นี่ ให้ลูกสาวมาแต่ลองเบิ่งพี่น้องเพิ่นว่าโตตึง
มันต้อง
<laughs> สิได้บ่
มันบ่ได้
โอ้
เฮ้ยได้ได้ใหม่
ย <laughs>
ตลก
เออ
ตลกเอื่อยบุฟเฟ่จัง
สรุปแล้วสิบ่ได้เด้นี่ แต่พอได้อู้ไข่แน่นอนเนี่ย เดี๋ยวไปซิ่วหน่อยกับแม่ละงำจักตูนี่
น้ำมัน
หน้ามันเดือกอ่ะ
คนมันดูดอะ
อืมปลาดุกแต่ว่าช่วงนั้นเขามาเอาไปหลายเดี๋ยวเด้เนาะ
มันมีแหละ
เหมือนว่าน้องเห็นฟองอากาศอ่ะ
อืมได้บ่ <laughs>
<laughs> ความหวังเปล่า
บ่มีปลาพี่น้อง
นั่นฟองอากาศแตกแล้ว
ปลานั่นน่ะมันบ่อน
เมื่อกี้
นั่นน่ะ
เมื่อกี้น้องเห็นฟองอากาศแตก
ปลาบ่อนนี่น่ะ ลองเบิ่งมีไม้ได้พุ่นพุ่นปลาบ่อนนี่นั่นน่ะพุ่นบ่อนหลายอยู่พี่น้องอืมบ่อนหลายอยู่แต่ว่ามันมันเป็นขี้ดินขี้ตมนะมันเป็นขี้ตมนะเห็นบ่มันบ่วนมันต้องมีแหมาหว่านบ่
โยนบินไป ก็ใช่อันเดียวมาเดี๋ยว
อืมหว่านบ่เป็นหรอกหว่านมันต้องงมแม่ยังหว่านบ่เป็นเลย
มันตึงบ่ได้อ่ะ
<laughs> สรุปแล้วฟ้าวพี่น้องเอ้ยมานี่บ่ได้เลยบ่ได้พอไหลอูอยู่ปลาสาเนาะบ่มีมัน
แม่หนู
น้ำมันก็ยังถือว่ายังบ่ทันบ่ทันได้เบิดปานใดดอกก็ยังโอเคอยู่น้ำเพียงท้องแข็งก็สิตกฮอดเดือนเมษาแหละคิดว่ามันสิแห้งเดือนเมษาก็สิมีปลาให้จับอยู่ถ้ามันแห้งไป
บ่ไปเอาอัน
สงสัย บ่ได้ดอกพี่น้อง <laughs> ตัวเต็งลงมาก็บ่ได้เห็นว่า
<laughs>
โอ้ย ประมาณเลย คือสิบ่ได้พี่น้องคือบ่มีล่ะเดี๋ยวเบิ่ง
เนื้อแดง
หืมโอ้ล้างอยู่หันบ่ลูกกินน้ำโอ้กินน้ำแล้วเนี่ยเอาล่ะมาให้แม่กินบ่มาค่ะเอามายืนมาระวังตกเลยลูก
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เฮียมันต้องงมเหรอ
หนูประกวดตกค่ะ
เมียน แหมันก็ต้องงมอ่ะเนาะ
บ่งมบ่ได้บ่แบบดึงเลย
หืม อือหือ อืม มันก็ต้องงมตัววาน วานเขาบ่งมมันก็บ่มันก็บ่นี่ตัวแม่วานบ่เป็นเด้ แม่ว่าสิมาเฮียนวานอยู่ อย่าหัดวานอยู่เดี๋ยวพอมา อ่ะ อ่ะหนู
มันสิมาอยู่ติ
พุ่นล่ะบุญปูพุ่นล่ะ อ่ะลูกอย่าลงมาเด้อนั่งถาจนเก่งมากเลยโอ้ยใส่เบียร์ใส่งานได้ เก่งมากมาก โอเคพี่น้องเนาะ เดี๋ยวเบิ่งตอนได้หน่อยได้หลายส่ำใดจังเบิ่งพี่น้อง <laughs> สิได้พ่ออู้ว่ามื้อนี้ สิอีกสอนอีกจักหน่อยถามว่าไรก็สิพากันกลับล่ะพาลูกกลับแล้ว
มันต้อง
เอามาลูก พี่น้องสิให้เบิ่ง มื้อนี้บ่ได้ปลาก็ได้สิมา
ไม่ดูดบ้าออกอ่ะ
มาเบิ่งไข่มดแดงพี่น้อง
แม่คะไม่ดูดบ้าออก
เออดูดเอาดับลงอีกตัวละลูก เออนั่นล่ะพาพี่น้อง เบิ่งไข่มดแดง น่าสิมีอยู่ กบมะม่วงอยู่หน้าพี่น้อง กบมะม่วง
แม่คะไม่ดูดไว้
ปูเพิ่นปลูกเอาไว้ มันสิลองเอาแต่ว่าห้างใหญ่อยู่เด้พุ่น มีคนมาเห็นโอ้ห้างนั้นน่าจะมีอ่ะ พุ่นไข่มดแดง ป้าห้างนั้นใหญ่คัก พี่ เออ
ทางไหนคะใหญ่ค่ะ
โอ้ยเกือบกินตีน
พุ่น ทั้งเทิงอ่ะ
อะไรกินตีน
เกือบ
<laughs> เกือบเกือบกัดตีน
เกือบกัดตีนตด
เออหมด เออ ข่อยผูกบ่ได้เลยแม่จะมาผูกนะ
มา มาพี่อ่ะ
อุ้ยแบบ
มาถือ อย่าให้บังให้ไหม
อุ้ยโทษ
เออมาสิผูกเอามาสิฮักใส่เลยนะ เอาสิฮักใส่เลย ถือเอาเดี๋ยวจับจับสองอันให้แม่ก่อน
ประวันหนี มดแดง
อ่ะ
แต่มีสายนี้ไปทางไหน
แม่มดแดงอยู่คอ
อยู่พ่อแม่บ่
นี่
เอามันมายามไรวะ ไปเอาถือนี่น้ำ
คนไก่ยังค้านเจอกัน
แม่ไอ้หนูวิ่งไปขืนทุนกันนะคะ หนูวิ่ง
นิ่งๆนะถ่ายมา ไป มาใกล้ๆเลย มายืนที่
อุ้ยหมด
อาทิตย์ มาบง สิได้วะไข่มดไข่มดฮะยังอะลูก
แม่เล่นฮักเลยเหรอ
โอ้ได้ไข่ฝาไข่ฝาไข่ฝา
อืมอุ้ยไม่ใครอันนี้น้ำบ่
อืมไข่ฝาหลายอยู่
อุ๊ยกินเลย
บื้นค่อยมาแย่
อืม
โอ้ยแม่เต็มเออแม่เต็มแม่แม่หลาย
มันมีอีกนะต่ำๆอ่ะ
ฝุ่นมันสูงอยู่
ไม่ไม่ห้างเนี่ย
ไหน
นี่
นี่นี่ห้างนี่เรามาสูง
ห้างนี้ห้างนี้ห้างนี้
ไปแบบเออเราบ่ต้องอันนี้เอาน้ำใส่อีกจ้าค่ะจะเอาจักสามอันนี้พี่น้องเบิ่งเบิ่ง
อุ้ยกล่องมันสั่นน่ะแม่
โอ้ยไม่เอาไข่มดแดงอยู่ลงข้างนี้บ่อู้ไข่ฝาอะไรอยู่
หนึ่งสองสามเล่น
ไข่ฝาอะไรไข่ฝา
อุ้ยแม่มันออกมันออก
อืมหลายอยู่น้องแฮปผมใส่ใส่ไข่มดแดงอยู่มันเป็นไข่ฝาพี่น้องมันเป็นไข่กันบ่ได้เตรียมโตมานี่อีกข้างนึงสองข้างสามข้างหมดตัวจ้าสิได้ไข่มดแดงเมื่อก่อยแล้ว
นี่แม่
น้ำน้ำใส่อีก
นี่นี่ห้างหนึ่งนี่ห้างไงอ่ะ
ป้าด ได้ไข่ฝาไข่ฝาตัวนี้นี่เพื่อนอ่ะป้าไม่หลายอยู่โอ้จ้าห้าห้าเดี๋ยวเดี๋ยวมันมีหลายห้างอยู่พี่น้องเห็นค่ะเห็นเห็นเห็นไปหนึ่งสองสามไข่อู้เต็มเต็มเต็มพี่ปาดพี่พี่น้องไข่เต็มอะไรไงบริเตรียมเครื่องมือมามาแบบทุกระหกโอ้โหมาสุดยอดสุดยอดอืมไข่มดแดงไปแกงเซฟปลา
ปลาว่าได้
<laughs> ไปซื้อปลาตลาดเอากับพ่อพี่น้องซื้อปลาตลาด
แม่เหลืออีกหลายห้างเลย
เดี๋ยวแม่ไข่มดแดง <laughs> จ้า บ่เหลือจักตัวล่ะปู ว้าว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 ปู <laughs> เฮ้ย <laughs> มันน่ามาเลย <laughs> หืมไปไปไปเขาคอกเขาคอกเด้อสีตัวบ่ปู เหมือน บรรยากาศยามแลงพี่น้อง หาบรรยากาศให้เบิ่ง ปะ เฮาก็กลับคือกันน่ะลูก
เขากลับมา
ค่ะ ไป
ไอ้พวกเป็ดทำอะไรอยู่คะ
พระอาทิตย์ก็ใกล้สิตกดินเนาะพี่น้อง ก็ขอฝากคลิป กับภาพบรรยากาศอัน ตะเว็นตกดินพี่น้อง
มาได้ปะคะแม่
ค่ะ <laughs> ซับดีๆ
หูตั้งจับเลยอ่ะ
บ่ต้องมาจับเลยเดี๋ยวพาลงของ
โอ้คือไม่เห็น
บ๊ายบาย
ว่า อาไปเจอ
อาปะเจออาปะเจอ เพลงอะไร
อาไปเจอไปเจออาไปเจอไปเจออ่ะฮะอ่ะฮะ
ลองให้แม่ฟังกันนะ ลองไหม
อาไปเจอไปเจออาไปเจอไปเจออ่ะฮะอ่ะฮะเสีย ตื่นตา
ไล่งัวนำมานี่บรรยากาศ ว่าในหอดสีกวางเหยียบเสียงมาเด่น
เหยียบ เหยียบไม้ไผ่
เนาะ มีแต่ตัวอ้วนๆอ้าว
ขยับ
ไปอ่ะปูเพิ่นปล่อยให้ไป ไปเลยเครื่องใหม่ไปแย่ <laughs> เอามา <laughs> ไป
ติดอันนี้ไม่ติดรถ
<laughs> ค่อยๆค่อยๆลูกอย่าไปแห้ง
แห้งระวังมีตามต้นไม้ตามบ้าน
จ้า เอาค่อยๆ
ค่อยละติค่อย